องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
กับสปสช สำนักงาน
กัง หัวหน้าฝ่ายบริการสาธารณสุขกองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
แก้วสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลตะกูกหมู่ที่7ค่ะ ท่านนิรันดร์ชาวนาสมาชิก
ที่อยู่อาศัย ของคนพิการผู้สูงอายุ
นายก ท่านประธานสภาท่านเลขาเมื่อสักครู่เห็นพิธีกรท่านนายพรชัยมุ่งเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วน จังหวัดสุรินทร์ วันนี้ดีใจมากครับที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานเปิดโครงการ มอบบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับซ่อมแซมบ้าน
ไปค่ะ ตะกู mini heart ค่ะตะกูค่ะ ขอบพระคุณค่ะที่รักสูงสุดขององค์การ